สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะครับ รายการที่จะพาคุณมาทำความเข้าใจในเรื่องราวของชีวิต ความเชื่อและหลักธรรม เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีสติและปัญญา และค้นพบความสุขที่แท้จริงครับ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าจะสัมผัสใจใครหลายๆคน โดยเฉพาะผู้ที่กำลังเฝ้ารอคอยสิ่งดีๆในชีวิต นั่นคือเรื่องของลางบอกเหตุครับ เคยไหมครับ ที่อยู่ๆคุณก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต บางทีก็รู้สึกใจเต้นเป็นจังหวะพิเศษ บางทีก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีพลังงานบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ หรือบางทีก็เจอเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่แปลกไปจากเดิม จนทำให้เราต้องคิดว่า นี่มันลางดีหรือเปล่านะ ความรู้สึกแบบนี้มักจะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะได้รับข่าวดี หรือก่อนที่จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นเรื่องของโชคลาภครับ ที่ใครๆก็ปรารถนา ใครๆก็อยากให้เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะมากหรือน้อย โชคลาภนั้นมักจะนำมาซึ่งความหวังและกำลังใจในการใช้ชีวิตของเราทุกคนครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าสัญญาณเหล่านั้นคือโชคลาภกำลังจะมาถึงจริงๆ ไม่ใช่แค่ความคิดของเราเอง มีลางบอกเหตุอะไรบ้างที่เราสามารถสังเกตได้ก่อนที่วันแห่งความหวัง วันแห่งการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะมาถึง และเราจะเตรียมตัวรับมือกับสัญญาณเหล่านั้นอย่างไรดี เพื่อให้เราไม่พลาดโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตครับ วันนี้ครับ ผมจะชวนคุณมาแกะรอย สามสัญญาณสำคัญที่ปรากฏในตำราลางบอกเหตุโบราณ ที่เชื่อกันว่ามีความแม่นยำสูง เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าโชคลาภกำลังจะมาถึงประตูบ้านคุณแล้ว เพื่อให้คุณได้เตรียมตัว สังเกต และไม่พลาดโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาทำความเข้าใจกับแนวคิดของลางบอกเหตุกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร และทำไมคนโบราณถึงได้ให้ความสำคัญกับการสังเกตสิ่งเหล่านี้ครับ อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ตั้งคำถามกันไปแล้วนะครับว่า เคยไหมที่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งลางบอกเหตุเรื่องโชคลาภ วันนี้ครับเราจะมาทำความเข้าใจกับแนวคิดของลางบอกเหตุกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร เป็นเพียงความเชื่อที่งมงาย หรือมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลัง คนโบราณผู้ที่ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติ มีความละเอียดอ่อนในการสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างมากครับ พวกเขาเชื่อว่าสรรพสิ่งล้วนเชื่อมโยงถึงกัน และธรรมชาติมักจะส่งสัญญาณบางอย่างมาบอกเราล่วงหน้า ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญขึ้นในชีวิต สัญญาณเหล่านี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าลางบอกเหตุ ลางบอกเหตุ ความจริงของเหตุปัจจัยที่ธรรมชาติสื่อสาร ในมุมมองของฮีลใจธรรมะ เราไม่ได้มองว่าลางบอกเหตุเป็นเพียงเรื่องของความงมงายครับ แต่เรามองว่ามันคือการสังเกตเหตุปัจจัยที่ธรรมชาติ หรืออาจจะเรียกได้ว่าจักรวาลกำลังสื่อสารกับเราในรูปแบบที่ละเอียดอ่อน หากเราลองย้อนดูตำราโบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย ตำราพรหมชาติ หรือความเชื่อท้องถิ่นต่างๆ เราจะพบว่าคนสมัยก่อนให้ความสำคัญกับการสังเกตลางบอกเหตุอย่างมากครับ พวกเขาเชื่อว่าเมื่อสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น หรือสิ่งร้ายๆกำลังจะมา ธรรมชาติจะมีการส่งสัญญาณบางอย่างออกมาเสมอ ซึ่งสัญญาณเหล่านี้อาจจะมาในรูปแบบของความฝัน เหตุการณ์แปลกๆรอบตัว หรือแม้แต่ความรู้สึกสังหรณ์ใจของเราเองครับ ท้าย สิ่งสำคัญคือการที่เราเรียนรู้ที่จะสังเกตอย่างมีสติ และพิจารณาด้วยปัญญาครับ ลางบอกเหตุเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนเสมอไป แต่หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังสังเกตเห็น ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับ และต่อไปนี้คือสามสัญญาณที่เราจะมาเจาะลึกกันในตอนต่อๆไป เป็นสัญญาณจากตำราโบราณที่เชื่อกันว่าจะบ่งบอกว่าโชคลาภกำลังจะมาถึงแล้ว ในตอนหน้าครับ เราจะมาเปิดเผยสัญญาณแรกกันครับ นั่นคือความฝันอันเป็นมงคล ที่เปรียบเสมือนกุญแจสำคัญที่มาจากจิตใต้สำนึกของเราเองครับ ว่ามีลักษณะอย่างไร และจะตีความได้อย่างไรบ้าง อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจกันไปแล้วนะครับว่าลางบอกเหตุคืออะไร และทำไมคนโบราณถึงให้ความสำคัญกับการสังเกตสิ่งเหล่านี้ เราจะมาเปิดเผยสัญญาณแรกที่ถือเป็นกุญแจสำคัญสู่โชคลาภ สัญญาณนี้มาจากสิ่งไกลตัวเราที่สุดครับ นั่นคือความฝันอันเป็นมงคลครับ หลายคนอาจมองว่าความฝันเป็นเพียงเรื่องเพ้อเจ้อ แต่ในทางธรรมะและตำราโบราณ เชื่อว่าความฝันไม่ใช่แค่การทำงานของจิตใต้สำนึกเท่านั้น แต่ยังสามารถเป็นนิมิตหมายหรือลางบอกเหตุที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นความฝันที่ชัดเจน จดจำได้ และให้ความรู้สึกที่ดีหลังตื่นนอนครับ ความฝันอันเป็นมงคลที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภ นี่คือตัวอย่างของความฝันอันเป็นมงคลที่ปรากฏในตำราโบราณ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสัญญาณของโชคลาภที่กำลังจะมาถึงครับ ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูป หากคุณฝันเห็นพระพุทธรูป เทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ หรือได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในฝัน นี่เป็นนิมิตหมายอันดีครับ บ่งบอกถึงบุญบารมีที่กำลังส่งผล และโชคลาภกำลังจะมาถึงครับ ฝันเห็นงูใหญ่ พญานาค หรือสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ความฝันลักษณะนี้มักจะหมายถึงโชคลาภก้อนใหญ่ หรือมีคนมีฐานะ มีอำนาจ นำโชคมาให้ครับ โดยเฉพาะหากงูนั้นเลื้อยเข้ามาหาเรา หรือพันกายเราโดยไม่ทำอันตราย ยิ่งถือเป็นลางดีครับ ฝันเห็นทอง เงิน อัญมณี หรือทรัพย์สมบัติ หากฝันว่าได้จับ ได้ครอบครอง หรือได้เห็นทองคำ เงินตรา อัญมณีต่างๆ หรือทรัพย์สมบัติเก่าแก่ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าความมั่งคั่ง ร่ำรวย หรือโชคลาภทางการเงินกำลังจะเข้ามาในชีวิตครับ ฝันเห็นน้ำใสสะอาด ทะเล บ่อน้ำ หรือแม่น้ำที่ไหลเย็น น้ำเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความชุ่มฉ่ำ และการหลั่งไหลของโชคลาภครับ หากฝันเห็นน้ำที่ใสสะอาด ยิ่งเป็นนิมิตหมายที่ดี บ่งบอกว่าโชคลาภกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาเราครับ ฝันเห็นผู้ใหญ่ที่เคารพ หรือญาติที่ล่วงลับมาให้พรให้เลขหากคุณฝันเห็นปู่ ย่า ตายาย หรือผู้ใหญ่ที่คุณเคารพที่จากไปแล้ว มาปรากฏในฝันด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส และมาให้พร หรือบางครั้งอาจจะบอกใบ้ตัวเลขบางอย่าง นี่คือสัญญาณของการสนับสนุนจากผู้ที่มองไม่เห็น และโชคลาภที่จะมาถึงครับ ข้อสังเกตเพิ่มเติมของความฝันอันเป็นมงคล นอกจากสัญลักษณ์ในความฝันแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ต้องสังเกตคือความรู้สึกในฝัน ความฝันที่เป็นมงคลมักจะทำให้คุณรู้สึกดี ปลอดโปร่ง สบายใจ หรือรู้สึกถึงความอิ่มเอมใจในขณะที่อยู่ในฝันครับ ความรู้สึกหลังตื่นนอน คุณมักจะจดจำความฝันนั้นได้ชัดเจน และตื่นขึ้นมาพร้อมกับความกระปรี้กระเปร่า มีความหวัง และรู้สึกว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ดีครับ วิธีจดบันทึกและตีความ เพื่อไม่ให้พลาดสัญญาณดีๆเหล่านี้ ผมแนะนำให้คุณจดบันทึกความฝันทันทีที่ตื่น พยายามจดรายละเอียดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งภาพ เสียง ความรู้สึก และตัวเลขหากมี พิจารณาสัญลักษณ์ นำสัญลักษณ์เหล่านั้นมาตีความตามตำรา หรือตามความเชื่อที่คุณยึดถือ แต่สิ่งสำคัญคือให้ใช้ปัญญาประกอบการพิจารณาครับ อย่าเชื่ออย่างงมงายโดยไม่มีเหตุผลหากคุณเคยฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ ยินดีด้วยครับ นี่คือหนึ่งในสัญญาณสำคัญที่กำลังบอกคุณว่าโชคลาภกำลังจะมาแล้วครับ แต่ยังมีสัญญาณอื่นๆที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ที่มาจากสิ่งรอบตัวเราในชีวิตประจำวัน ในตอนหน้าครับ เราจะมาเปิดเผยสัญญาณที่สองกันครับ นั่นคือการพบเจอสัตว์มงคล หรือเหตุการณ์แปลกๆรอบตัวเราครับ ว่ามีอะไรบ้าง และเราจะสังเกตได้อย่างไร อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้สัญญาณแรกของโชคลาภกันไปแล้วนะครับ นั่นคือความฝันอันเป็นมงคลที่มาจากจิตใต้สำนึกของเราเอง วันนี้ครับเราจะมาเปิดเผยสัญญาณที่สองที่บ่งบอกว่าโชคลาภกำลังจะมาเยือน สัญญาณนี้มาจากสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา และเหตุการณ์แปลกๆที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันที่หลายคนอาจมองข้ามไปนั่นคือการพบเจอสัตว์มงคล หรือเหตุการณ์แปลกๆที่เหนือความคาดหมายครับ คนโบราณเชื่อว่าสัตว์บางชนิดเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี และมักจะปรากฏให้เห็นก่อนเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น ส่วนเหตุการณ์แปลกๆนั้นก็เป็นเหมือนการส่งสัญญาณจากจักรวาลที่บอกว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตเราครับ สัตว์มงคลผู้ส่งสารจากธรรมชาติ นี่คือตัวอย่างของสัตว์ที่เชื่อกันว่าเป็นผู้ส่งสารแห่งโชคลาภครับ ตุ๊กแก่เข้ามาอยู่ในบ้านหรือร้องใกล้ๆบ้าน หากจู่ๆมีตุ๊กแกเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้าน หรือส่งเสียงร้องใกล้ๆบ้านอย่างต่อเนื่อง ตำราโบราณเชื่อว่านี่คือสัญญาณของโชคลาภที่กำลังจะเข้ามาในบ้านครับ โดยเฉพาะหากตุ๊กแกส่งเสียงร้องดังและถี่หลายครั้ง จิ้งจกทักหรือตกลงมาใส่โดยไม่เจ็บ หากจิ้งจกส่งเสียงทักทายในจังหวะแปลกๆ หรือจิ้งจกตกลงมาใส่ตัวเรา โดยที่เราไม่ได้รับอันตรายใดๆ เชื่อกันว่านี่เป็นลางดี อาจหมายถึงโชคลาภเล็กๆน้อยๆ หรือข่าวดีที่กำลังจะมาถึง ผึ้งมาทำรังในด้าน ผึ้งเป็นสัญลักษณ์ของความขยัน ความมุ่งมั่น และความอุดมสมบูรณ์ครับหากผึ้งมาทำรังในบริเวณบ้านของเรา โดยเฉพาะในจุดที่เหมาะสมและไม่เป็นอันตราย เชื่อว่าเป็นสัญญาณของโชคลาภที่จะเข้ามาไม่ขาดสาย และความมั่งคั่งที่จะเพิ่มพูนครับ นกบางชนิดบินมาเกาะหรือร้องที่หน้าต่าง หากมีนกเสียงไพเราะหรือนกที่มีลักษณะแปลกตา บินมาเกาะที่หน้าต่าง หรือส่งเสียงร้องทักทายในบริเวณบ้านของเราบ่อยครั้ง เชื่อว่าเป็นสัญญาณดี อาจนำข่าวดีหรือโชคลาภมาให้ ตัวเลือกสัญญาณที่สาม การพบเจอสัตว์เหล่านี้ควรเป็นไปตามธรรมชาติครับ ไม่ใช่การที่เราไปหามาเลี้ยงเพื่อหวังโชคโดยตรง และควรสังเกตด้วยว่าสัตว์เหล่านั้นมาด้วยความสงบ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เราครับ ข้อสังเกต การพบเจอสัตว์เหล่านี้ควรเป็นไปตามธรรมชาติครับ ไม่ใช่การที่เราไปหามาเลี้ยงเพื่อหวังโชคโดยตรง และควรสังเกตด้วยว่าสัตว์เหล่านั้นมาด้วยความสงบ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เราครับ เหตุการณ์แปลกๆที่เหนือความคาดหมาย นอกจากสัตว์มงคลแล้วยังมีเหตุการณ์แปลกๆบางอย่างที่หลายคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณของโชคลาภครับ ของตกแตกแต่ไม่ใช่ของมีค่ามากนัก หากจู่ๆของใช้เล็กๆน้อยๆ หรือของที่ไม่ได้มีมูลค่ามหาศาล ตกแตกโดยไม่ตั้งใจ บางตำราเชื่อว่าเป็นการฟาดเคราะห์สิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิต เพื่อเปิดทางให้โชคดีและโชคลาภเข้ามาแทนที่ครับ เจอเงินตกตามทางแม้จำนวนน้อย หากคุณเดินไปตามทางแล้วบังเอิญเจอเหรียญหรือธนบัตรเล็กๆน้อยๆตกอยู่และเก็บได้ นี่เป็นสัญญาณเล็กๆที่บอกว่ากำลังจะมีเงินทองเข้ามาหาเราครับ จงเก็บมันขึ้นด้วยความรู้สึกขอบคุณนะครับ มีเรื่องให้ต้องเสียเงินเล็กน้อยก่อนหน้าวันสำคัญ เช่น รถเสียเล็กน้อย ของพังต้องซ่อมเล็กน้อย หรือเสียค่าปรับเล็กๆน้อยๆ เชื่อกันว่าเป็นการตัดเคราะห์หรือใช้กรรมเล็กน้อยก่อน เพื่อจะได้รับโชคใหญ่หรือเรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่กว่าเข้ามาครับ เจอคนแปลกหน้ามาทักทายหรือให้ของโดยไม่ได้ร้องขอ บางครั้งคนแปลกหน้าอาจเป็นผู้ส่งสารแห่งโชคครับ หากจู่ๆมีคนแปลกหน้าเข้ามาทักทาย พูดคุยด้วยท่าทีเป็นมิตร หรือแม้แต่ให้ของเล็กๆน้อยๆ ให้ลองเปิดใจสังเกตดูนะครับ ความสำคัญของการสังเกต สิ่งเหล่านี้มักเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ไปแสวงหาครับ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ให้เราลองใช้สติสังเกตและเชื่อมโยงดูครับ การเปิดใจยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว ก็เป็นส่วนหนึ่งของการมีปัญญาครับ หากคุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ก็เตรียมตัวได้เลยครับ และยังมีสัญญาณสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ที่มาจากภายในตัวเราเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนและทรงพลังที่สุดครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาเปิดเผยสัญญาณที่สามกันครับ นั่นคือความรู้สึกพิเศษหรือสัมผัสที่หกของตนเอง ว่าเราจะสังเกตความรู้สึกเหล่านี้ได้อย่างไร และจะเชื่อมโยงมันกับโชคลาภได้อย่างไร อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้สัญญาณที่สองของโชคลาภกันไปแล้วนะครับ นั่นคือการพบเจอสัตว์มงคล หรือเหตุการณ์แปลกๆรอบตัว วันนี้ครับเราจะมาเปิดเผยสัญญาณที่สามซึ่งเป็นสัญญาณที่ละเอียดอ่อนที่สุดและทรงพลังที่สุด เพราะมันมาจากภายในตัวเราเองครับ นั่นคือความรู้สึกพิเศษหรือที่เรามักจะเรียกว่าสัมผัสที่หกหรือสังหรณ์ใจของตนเองครับ คนโบราณเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีสัมผัสพิเศษบางอย่างติดตัวมาครับ บางคนอาจสัมผัสได้มากกว่าคนอื่น สัมผัสเหล่านี้ไม่ได้มาจากประสาทสัมผัสทั้งห้า แต่มันมาจากพลังของจิตที่สามารถรับรู้ถึงคลื่นพลังงาน หรือเหตุการณ์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ครับ ความรู้สึกพิเศษหรือสัมผัสที่หกที่บ่งบอกถึงโชคลาภ นี่คือตัวอย่างของความรู้สึกพิเศษที่อาจบ่งบอกถึงโชคลาภกำลังจะมาถึงครับ รู้สึกใจเต้นเป็นพิเศษหรือกระปรี้กระเป๋าโดยไม่มีสาเหตุ หากอยู่ๆคุณก็รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงกว่าปกติ หรือรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามีพลังงานบางอย่างเข้ามาในตัวเรา รู้สึกอยากทำอะไรเป็นพิเศษ โดยที่ไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน นี่อาจเป็นสัญญาณว่ากำลังจะมีสิ่งดีๆ หรือโชคลาภเข้ามาในชีวิตครับ มีลางสังหรณ์ที่ชัดเจนในเรื่องตัวเลขหรือเหตุการณ์บางครั้งอยู่ๆก็มีตัวเลขบางตัววนเวียนอยู่ในหัวอย่างผิดปกติ หรือมีภาพเหตุการณ์บางอย่างผุดขึ้นมาในความคิดอย่างชัดเจน เหมือนมีอะไรบางอย่างมาบอก นี่คือการทำงานของสังหรณ์ใจที่กำลังส่งสัญญาณมาครับ มีคนนำเลขเด็ดมาบอกโดยไม่ได้ร้องขอหากมีเพื่อนร่วมงาน เพื่อนฝูง หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่ไม่เคยคุยกัน อยู่ๆก็เดินเข้ามาพูดถึงตัวเลขบางอย่าง หรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ นี่อาจเป็นช่องทางที่โชคลาภกำลังจะเดินทางมาหาคุณครับ จิตใจสงบผ่องใสเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันสำคัญ หากจิตใจของคุณรู้สึกสงบ สดชื่น ผ่องใส ปราศจากความกังวลอย่างผิดปกติ เชื่อว่าจิตที่สงบมีพลังในการรับรู้สิ่งดีๆได้ดีขึ้น และดึงดูดสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตครับ เจอเหตุการณ์บังเอิญที่ดีอย่างเหลือเชื่อ เช่น ไปในที่ที่ไม่เคยไป แล้วเจอเรื่องราวดีๆ หรือได้ยินข่าวดีที่ไม่คาดฝัน สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนการจัดเรียงของจักรวาล เพื่อนำพาคุณไปสู่โชคลาภครับ พลังของจิตและวิธีฝึกสังเกต สัญญาณจากความรู้สึกพิเศษเหล่านี้ต้องอาศัยการฝึกฝนและสังเกตครับ หมั่นทำสมาธิหรือภาวนาการที่เราทำสมาธิทำให้จิตสงบและละเอียดอ่อนขึ้น จะช่วยให้เราสามารถรับรู้ถึงสัญญาณเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ จิตที่สงบเหมือนผิวน้ำที่นิ่งสนิท ย่อมสะท้อนภาพได้ชัดเจนกว่าผิวน้ำที่ขุ่นมัวครับ ฝึกสังเกตความรู้สึกของตนเอง ในแต่ละวันลองใช้เวลาสักครู่ สังเกตความรู้สึกของตนเอง ว่ามีอะไรที่ผิดปกติไปจากเดิมหรือไม่ มีความรู้สึกพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้าง เปิดใจยอมรับเปิดใจยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียวครับ เพราะบางครั้งโชคลาภก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเสมอครับ สัญญาณจากความรู้สึกพิเศษนี้ถือเป็นสัญญาณขั้นสูงครับ ที่มาจากพลังงานภายในตัวเราเอง หากคุณสัมผัสได้ถึงสิ่งเหล่านี้ก็เตรียมตัวรับโชคได้เลยครับ ในตอนหน้าครับ เราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติครับ ว่าเมื่อเราสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้แล้ว เราควรจะเตรียมตัวรับโชคอย่างไร ไม่ใช่แค่การรอคอย แต่คือการสร้างโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างแท้จริงครับ อย่าพลาดนะครับ วันนี้ครับ เราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติ เมื่อเราได้เรียนรู้ทั้งสามสัญญาณของโชคลาภไปแล้ว สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การรอคอยให้โชคหล่นทับครับ แต่คือการเตรียมตัวรับโชคอย่างมีสติและปัญญา และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างโชคลาภนั้นให้เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างแท้จริงครับ การเตรียมตัวรับโชคในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการไปวิ่งหาเลขเด็ด หรือพึ่งพาโชคลางเพียงอย่างเดียวครับ แต่การปรับทั้งกายและใจของเราให้พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามา และเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองครับ เมื่อสังเกตเห็นสัญญาณแล้วควรทำอย่างไร หากคุณสังเกตเห็นสัญญาณใดสัญญาณหนึ่ง หรือหลายสัญญาณที่บ่งบอกว่าโชคลาภกำลังจะมา นี่คือสิ่งที่คุณควรทำครับ หนึ่ง ตั้งสติไม่ประมาท แม้จะมีลางดี แต่ก็ไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตครับ การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ จะช่วยให้เรามองเห็นโอกาส และหลีกเลี่ยงอุปสรรคได้อย่างชาญฉลาดครับ สอง ทำบุญเสริมบารมี ทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน การทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์จะช่วยเสริมพลังงานของโชคลาภให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และส่งผลให้เราได้รับบุญกุศลอย่างเต็มที่ อุทิศส่วนกุศล อุทิศบุญที่เราได้ทำไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อเปิดทางให้บุญกุศลส่งผลได้อย่างเต็มที่ สาม ใช้ปัญญาในการพิจารณา อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างอย่างงมงายครับ ใช้สติปัญญาไตร่ตรองถึงความเป็นไปได้และความเหมาะสม หากมีตัวเลขปรากฏในความฝันหรือมีคนบอกมา ให้พิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ใช่การทุ่มเททั้งหมดไปกับการเสี่ยงโชค เพราะโชคลาภที่แท้จริงไม่ควรทำให้เราต้องเดือดร้อนครับ สี่ ไม่โลภและทำความเข้าใจในกฎแห่งกรรม โชคลาภที่แท้จริงคือความพอดีไม่ใช่การได้มาอย่างไม่สิ้นสุด การที่เราไม่โลภจะทำให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี และไม่ทุกข์ร้อนหากได้ดังหวัง เข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นไปตามกฎแห่งกรรม บุญที่เราสร้างไว้ในอดีตและปัจจุบันย่อมส่งผลให้เราได้รับโชคลาภในรูปแบบที่เหมาะสมครับ หากยังไม่ถึงเวลาก็อย่าได้ท้อแท้ครับ เมื่อเน้นย้ำเรื่องบุญและกรรม ท่านผู้ฟังครับลางบอกเหตุเป็นเพียงสัญญาณครับ แต่เบื้องหลังของโชคลาภที่แท้จริง คือบุญที่เราเคยสร้างไว้ และกรรมดีที่เรากำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันครับ การสร้างกรรมดีในปัจจุบันจะยิ่งเป็นแรงหนุนให้โชคลาภเข้ามาง่ายขึ้น และยั่งยืนขึ้น เพราะบุญเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถขโมยไปจากเราได้ครับ เตรียมพร้อมทั้งกายและใจ การมีสุขภาพกายที่ดีและจิตใจที่ผ่องใส สงบก็เป็นเหมือนการเปิดประตูรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ ในตอนสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปแกนสารทั้งหมด และมอบบทตื่นรู้ที่สำคัญที่สุด เพื่อให้คุณได้ค้นพบว่า โชคลาภที่แท้จริงอยู่ในมือคุณ และคุณสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวของคุณเองครับ อย่าพลาดนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการฮีลใจธรรมะ ในชุดพิเศษ สามสัญญาณโชคลาภกำลังมาที่ต้องสังเกตก่อนวันหวยออกแล้วนะครับ ตลอดหลายตอนที่ผ่านมา เราได้เริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่า เคยไหมที่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ได้ทำความเข้าใจถึงแนวคิดของลางบอกเหตุว่าคืออะไร และเราได้เจาะลึกถึงสามสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าโชคลาภกำลังจะมาเยือน ไม่ว่าจะเป็นความฝันอันเป็นมงคล การพบเจอสัตว์มงคล หรือเหตุการณ์แปลกๆรอบตัว และความรู้สึกพิเศษหรือสัมผัสที่หกของตนเอง สุดท้ายเราก็ได้เรียนรู้ภาคปฏิบัติในการเตรียมตัวรับโชคอย่างมีสติและปัญญาครับ วันนี้ครับผมจะขอสรุปแก่นสารทั้งหมดและมอบบทตื่นรู้ที่สำคัญที่สุดเพื่อให้คุณได้ค้นพบว่าโชคลาภที่แท้จริงอยู่ในมือคุณและคุณสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวของคุณเองครับ หนึ่ง สรุปแก่นของสามสัญญาณโชคลาภ ท่านผู้ฟังครับเราทุกคนล้วนมีโอกาสที่จะรับรู้ถึงสัญญาณเหล่านี้ได้สัญญาณที่หนึ่งความฝันอันเป็นมงคลจิตใต้สำนึกของเราเชื่อมโยงกับบางสิ่งและส่งสารผ่านความฝันให้เราสังเกตความฝันที่ชัดเจนมีสัญลักษณ์มงคลและให้ความรู้สึกที่ดีหลังตื่นนอน สัญญาณที่สองสัตว์มงคลหรือเหตุการณ์แปลกๆรอบตัวธรรมชาติรอบตัวเราก็สามารถเป็นผู้ส่งสารได้ให้เราเปิดใจสังเกตการปรากฏตัวของสัตว์มงคลหรือเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่แปลกไปจากเดิม สัญญาณที่สามความรู้สึกพิเศษหรือสัมผัสที่หกของตนเองพลังภายในตัวเราก็ส่งพลังไม่แพ้กันให้เราหมั่นทำสมาธิสังเกตความรู้สึกสังหรณ์ใจหรือความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าที่เกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ ท่านผู้ดังครับสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะย้ำเตือนในวันนี้ก็คือโชคลาภไม่ใช่เรื่องของคนโชคดีเท่านั้นแต่คือผลของบุญและกรรมที่เราสร้างมาในอดีตและที่เรากำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันบุญกุศลที่เราสั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาสิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่มั่นคงของโชคลาภครับ และเราได้แก้ภาคปฏิบัติในการเตรียมตัวรับโชคอย่างมีสติและปัญญาครับ วันนี้ครับผมจะขอสรุปแก่นสารทั้งหมดและมอบบทตื่นรู้ที่สำคัญที่สุดเพื่อให้คุณได้ค้นพบว่าโชคลาภที่แท้จริงอยู่ในมือคุณและคุณสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวของคุณเองครับ หนึ่ง สรุปแก่นของสามสัญญาณโชคลาภท่านผู้ฟังครับเราทุกคนล้วนมีโอกาสที่จะรับรู้ถึงสัญญาณเหล่านี้ได้สัญญาณที่หนึ่งความฝันอันเป็นมงคลจิตใต้สำนึกของเราเชื่อมโยงกับบางสิ่งและส่งสารผ่านความฝันให้เราสังเกตความฝันที่ชัดเจนมีสัญลักษณ์มงคลและให้ความรู้สึกที่ดีหลังตื่นนอน สัญญาณที่สองสัตว์มงคลหรือเหตุการณ์แปลกๆรอบตัวธรรมชาติรอบตัวเราก็สามารถเป็นผู้ส่งสารได้ให้เราเปิดใจสังเกตการปรากฏตัวของสัตว์มงคลหรือเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่แปลกไปจากเดิม สัญญาณที่สามความรู้สึกพิเศษหรือสัมผัสที่หกของตนเองพลังภายในตัวเราก็ส่งพลังไม่แพ้กันให้เราหมั่นทำสมาธิสังเกตความรู้สึกสังหรณ์ใจหรือความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าที่เกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ ท่านผู้ฟังครับสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะย้ำเตือนในวันนี้ก็คือโชคลาภไม่ใช่เรื่องของคนโชคดีเท่านั้นแต่คือผลของบุญและกรรมที่เราสร้างมาในอดีตและที่เรากำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันบุญกุศลที่เราสั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาสิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่มั่นคงของโชคลาภครับ ชีวิตคือการสร้างเหตุปัจจัย ลางบอกเหตุเป็นเพียงสัญญาณ เป็นเหมือนเข็มทิศชี้ทาง แต่สิ่งสำคัญคือการที่เราได้ลงมือสร้างเหตุปัจจัยที่ดีด้วยตัวของเราเอง การทำความดีในทุกๆวัน การช่วยเหลือผู้อื่น การทำงานด้วยความซื่อสัตย์ สิ่งเหล่านี้คือการสร้างโชคลาภที่ยั่งยืนให้กับชีวิตครับ โชคลาภที่แท้จริงอยู่ในมือคุณ โชคลาภไม่ได้จำกัดอยู่แค่การถูกหวย ถูกรางวัล แต่คือการที่เรามีสุขภาพที่ดี มีจิตใจที่สงบ มีคนรัก มีมิตรที่ดี มีโอกาสในการสร้างความเจริญก้าวหน้าในชีวิต สิ่งเหล่านี้คือโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ ที่มีคุณค่ามากกว่าเงินทอง และจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตครับ และจงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ไม่ว่าจะได้โชคหรือไม่ก็ตาม การดำเนินชีวิตด้วยสติ ปัญญา และการสร้างกรรมดีอยู่เสมอ คือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง และเป็นเหมือนกรอบป้องกันภัยให้เราจากสิ่งร้ายๆได้